เต็มถาดนะคะ แล้วก็ เราจะใช้ส้อมนะคะ กด ไปที่ชิ้นคุกกี้นะคะ ให้แบนลงนิดนึงจะมีลูกเกดทุกชิ้นเลยนะคะ น่าทานสุดๆ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่เอ๋จากช่อง Chompu Kitchen วันนี้นะคะจะพามาทำเมนู คุกกี้ลูกเกดค่ะ เป็นซอฟคุกกี้นะคะ อร่อยอร่อยเลยค่ะ ใครชอบซอฟคุกกี้มั่งนะคะ อร่อยมากๆเลยนะ แม่เอ๋ก็ชอบค่ะ อันนี้ใส่ลูกเกดเต็มๆเลยนะคะ วิธีการทำนะคะก็ง่ายๆค่ะ ตามไปดูวิธีการทำกันได้เลยค่ะ ส่วนผสมนะคะ ก็มีไข่ไก่ค่ะ เนยสดจืด เกลือ เบกกิ้งโซดา ผงฟู กลิ่นวานิลลา แป้งอเนกประสงค์ น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลทรายแดง แล้วก็ลูกเกดนะคะ สับเล็กน้อยค่ะ ส่วนผสมมีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันได้เลยค่ะ ต่อไปเราร่อนนะคะ แป้ง เบกกิ้งโซดาค่ะ แล้วก็ผงฟูนะคะ ลงไปเลยค่ะ ร่อนรวมกันนะคะ ร่อนรวมกัน1ครั้งค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนะคะ คนให้เข้ากัน แล้วพักไว้ค่ะ ใส่เนยลงไปนะคะ ในชามผสมค่ะ ตีเนยนะคะ อันนี้เป็นเนยเย็นที่เริ่มนิ่มแล้วเนาะ มันก็จะอ่อนตัวไวนิดนึง เสร็จแล้วนะคะ ให้ทยอยใส่น้ำตาลนะคะ ทั้งสองชนิดคือน้ำตาลทรายขาวแล้วก็น้ำตาลทรายแดง ทยอยใส่ไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราพักปาดอ่างนิดนึงนะคะ น้ำตาลติดที่ขอบ แล้วก็ปาดก้นด้วยค่ะ อันที่ยังผสมไม่ดีที่อยู่ตรงก้นนะคะ เดี๋ยวเราตีต่ออีกนิดนึงค่ะ ให้ผสมเข้ากันดีนะคะ ตีไปสักครู่หนึ่งแล้วนะคะ ต่อไปเราใส่ไข่ไก่ค่ะ แล้วก็กลิ่นวานิลานะคะ ตีให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเราจะพักปากอ่างอีกรอบหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะเราเริ่มใส่แป้งลงไปค่ะ ทยอยใส่นะคะ แบ่งใส่เป็นสัก 2-3 รอบได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะช่วยเขาคลุกนิดนึงเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะฟุ้ง หรือว่าตีสปีดเบาๆนะคะ ไปเรื่อยๆแบ่งใส่ก็ได้ค่ะ เราใช้สปีดต่ำสุดนะคะ ในการผสมค่ะ เราไม่ต้องตีนานนะคะ ต่อไปเราจะใส่ลูกเกดลงไปค่ะ คนให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ คลุกให้เข้ากันอีกรอบนะคะ เตรียมถาดนะคะ แล้วก็แผ่นรองค่ะ เราใช้ที่ตักไอศกรีม ตักแล้วก็คว่ำ ถ้าเนยละลายนะคะ อากาศร้อนเรา นำไปแช่ตู้เย็นสักครู่นึงนะคะ วางให้มีระยะห่าง สักระยะหนึ่งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคุกกี้นั้นจะแผ่ออกเพิ่มขึ้นอีก ค่อยทำเต็มถาดนะคะ แล้วก็ จะใช้ส้อมนะคะ กด ไปที่ชิ้นคุกกี้นะคะ ให้แบนลงนิดนึงค่ะ เดี๋ยวพอทำเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเข้าเตาอบค่ะ เดี๋ยวค่อยมาเจอกันนะคะ ใช้ไฟนะคะ 180 องศานะคะ 18-20 นาทีค่ะ จะมีลูกเกดทุกชิ้นเลยนะคะ น่าทานสุดๆ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันนิดนึงนะคะ กัดเจอลูกเกดทุกคำเลย เยี่ยม ยังไงแล้วนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับแม่เอ๋จากช่อง Chompu Kitchen สวัสดีค่ะ